Just think it through.
ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำสินค้า เกี่ยวกับโรคในนาข้าววันนี้ก็อยู่ในวันที่ 12 กันยานะครับเป็นช่วงของกลางเดือนนะฮะเป็นช่วงของข้าวนาปีกำลังใส่ปุ๋ยกันนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการใส่ปุ๋ยในข้าวเบาหรือว่ากข15กันหรือว่าเราเรียกกันว่ามะลิเบานะหรือว่าข้าวดอกันนะครับช่วงนี้ก็จะกันใส่กันทั่วประเทศเลยนะครับเพราะว่าข้าวนาปีนี่จะปลูกเดือนไหนก็ได้นะก่อนสิงหานี่ต้องมาใส่ปุ๋ยพร้อมๆกันที่ต้นเดือนกันยายนของทุกปีนะครับแล้วก็เดือนหน้าก็จะออกรวงแล้วก็พฤศจิกาเก็บเกี่ยวกันนะครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของการใส่ปุ๋ยจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เข้ามาในเกษตรกรตอนนี้เลยนะตอนนี้เลยวันที่ 12 กันยายนนี่เป็นกันเยอะมากในเขตของจังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ด นั่นก็คือโรคของข้าวนะครับโรคของข้าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโรคของข้าวนี่มีโรคอะไรบ้างที่เป็นโรคที่โดดเด่นโรคที่เป็นกันเยอะมากโดยเฉพาะตรงนี้นะฮะในบางอำเภอของจังหวัดมหาสารคามนี่เริ่มประกาศแล้วนะครับว่าระบาดกันหนักมากเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกเลยก็คือโรคใบไหม้นะครับโรคใบไหม้นะครับโรคใบไหม้ของข้าวนะครับจุดสังเกตนี้สมมติว่าเป็นใบข้าวนะตรงกลางใบก็จะมีเป็นรอยแผลตรงกลางก็จะแห้งนะตรงกลางแผลนั้นจะแห้งแล้วขอบๆหน่อยอันนี้เขาเรียกโรคใบไหม้เป็นที่กลางใบขึ้นมาก่อนเลยนะครับอันนี้แหละเรียกว่าโรคใบไหม้นะครับนี่โรคที่เกิดจากเชื้อราตัวแรกเลยที่เราเจอกันเยอะที่สุดนะครับตัวที่สองนะครับที่ยังเป็นเชื้อราอยู่ก็คือ กาบใบแห้งนะครับกาบใบแห้งสมมติอันนี้ลักษณะของต้นข้าวนะครับส่วนตรงนี้เรียกว่ากาบใบส่วนตรงนี้ใบนี้เรียกว่าส่วนของใบกาบใบก็คือตรงนี้เลย นะครับตรงนี้เลยตรงนี้มันก็จะเป็นใบลายๆใบลายๆนะครับแล้วก็เป็นหนักๆมันก็จะแห้งทั้งต้นแล้วก็ยุบลงมาจนมีอีกชื่อหนึ่งที่เกษตรกรชาวนาเรียกว่าราหลุมเรียกว่าโรคกาบใบแห้งนะครับกาบใบแห้งนี่ก็จะเป็นกันเป็นจุดๆเป็นหลุมๆนะครับอันนี้เป็นโรคที่สองที่เป็นกันเยอะมากส่วนโรคตัวที่สามเลยนะครับตัวที่สามนี่เป็นส่วนที่ใบเหมือนกันนะครับตอนนี้เหมือนเดิมส่วนที่เป็นใบ แต่ว่าเป็นเฉพาะขอบอย่างเดียวเขาเรียกว่าโรคขอบใบแห้งนะครับโรคขอบใบแห้งอันนี้เป็นด้านใดด้านหนึ่งมาก่อนเลยนะครับจากปลายใบเป็นนิดหน่อยแล้วก็ไหม้ตรงด้านใดด้านหนึ่งนี่แหละเรียกว่าโรคขอบใบแห้งอันนี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับแบคทีเรียนะตัวแรกเลยก็คือ ใบไหม้กาบใบแห้งนี่จากเชื้อราส่วนขอบใบแห้งเนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับอันนี้ก็คือ3โรคยอดนิยมที่กำลังเป็นในตอนนี้นะครับที่กำลังเป็นกันเยอะมากๆเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้นะครับให้สังเกตดูตอนเช้า จะมีน้ำค้างหรือว่าน้ำหมอกนี่เยอะมากนี่น้ำหมอกน้ำค้างนี่จะทำให้เกิดการลามและระบาดนี่ได้เร็วขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ข้อที่1ข้อที่2ข้าวที่หนาแน่นนะครับข้าวที่ปลูกกันหนาๆนะครับการถ่ายเทของอากาศต่างๆเนี่ยไม่ค่อยดีนะก็จะระบาดค่อนข้างจะเยอะแล้วตัวสุดท้ายเลยแปลงนาข้าวที่งามจัดๆไม่ว่าจะงามจากสภาพดินที่ ดินดีมากๆอยู่แล้วหรือว่าสภาพ นาข้าวที่หว่านปุ๋ย 4600 ยูเรียกันเยอะจนเกินไปนะครับอันนี้นี่มีโอกาสเป็นก่อนเพื่อนเลยนะครับในลักษณะของคืองามจัดนะครับงามจากดินดีอยู่แล้วหรืองามจากการใส่ปุ๋ยยูเรีย 4600 จนเยอะเกินไปแล้วปลูกข้าวถี่นะครับในทุกวันนี้เราส่วนใหญ่เลยเราทำนาดำกันเนี่ยไม่ถึง 10% ของพื้นที่ทั่วประเทศของข้าวนาปีนะฮะส่วนใหญ่เป็นนาหว่านแล้วหว่านกันถี่มากๆพอเป็นโรค3โรคไม่ว่าจะเป็นใบไหม้ขอบใบแห้งแล้วก็กาบใบแห้งเนี่ยโอกาสที่จะเป็นและรามเร็วมากๆเลยนะครับแล้วมีโรคอีกตัวหนึ่งที่เป็นขึ้นมาเรียกว่าโรคใบสีส้มนะครับโรคใบสีส้มตัวนี้นี่เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับไอ้โรคตัวนี้นี่จึง จะลามไม่ค่อยเยอะแต่ตัวที่ช่วยในการแพร่กระจายโรคตัวนี้ก็คือเพลี้ยจักจั่นสีเขียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีใบสีส้มนี่ให้ไปแหวกดูเราจะเจอตัวเพลี้ยจักจั่นนะครับแต่เป็นตัวสีเขียวนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอตัวสีน้ำตาลในช่วงนี้ตัวจักจั่นสีเขียวนี่แหละจะเป็นตัวแพร่กระจายไปหาจากต้นหนึ่งไปสู่อีกต้นหนึ่งลามไปเรื่อยๆลามไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรคใบสีส้มนี่ต้องฆ่าที่ตัวพาหะก่อนนั่นก็คือเพลี้ยจักจั่นสีเขียวกันนะครับครับนี่ก็คือปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เลยนะครับมหาสารคามบางอำเภอเนี่ยประกาศเป็น วาระที่เร่งด่วนเลยนะครับเพราะว่ามีการระบาดค่อนข้างจะรุนแรงวันนี้ผมจะแนะนำสินค้าที่ช่วยในการป้องกันและกำจัด ศัตรูเหล่านี้ก็คือโรคของข้าวแล้วก็เพลี้ยจักจั่นสีเขียวเลยนะครับชุดที่จะแนะนำวันนี้เนี่ยเป็นชุดนี้เลยนะครับนี่ เรียกเป็นยาชุดเลยนะครับ ชุดป้องกันกำจัดโรคในนาข้าวทุกชนิดเลย ทั้งโรคที่เกิดจากเชื้อรา ก็คือใบไหม้ กาบใบแห้ง แล้วก็ขอบใบแห้งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวรักษาเลยนะครับ แล้วก็ยังป้องกันได้ด้วย ชุดนี้นะครับใช้ได้ 4 ไร่ด้วยกันนะครับ ในการรักษาส่วนป้องกันนี่ได้ถึง 5-6 ไร่กันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชุด รักษาและป้องกันโรคทุกชนิดในนาข้าว ไม่ว่าจะเป็นโรคใบไหม้ ใบจุดสีน้ำตาล กาบใบแห้ง ขอบใบแห้ง และโรคใบสีส้มกันนะครับ แต่โรคใบสีส้มต้องไปฆ่าที่พาหะด้วยนะครับ ส่วนตัวที่ฆ่าเพลี้ยจักจั่นสีเขียวนั้นก็คือตัวนี้เลยนะครับ นิโคนานะครับ นิโคนา ตัวนี้ทำมาเพื่อฆ่าเพลี้ยจักจั่นสีเขียว เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล และเพลี้ยไฟเป็นชนิดดูดซึมโดยเฉพาะเลยนะครับ1ซองแค่นี้นะใช้ได้ถึง10ไร่ด้วยกันนะครับ10ไร่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอานิโคนาไปผสมกับชุดรักษาป้องกันกำจัดโรคในนาข้าวนี่ใช้ไปแค่ครึ่งถุงก็พอนะครับสำหรับชุดเล็กนะครับสำหรับชุดเล็ก แต่ถ้าใครเอาชุดใหญ่ไปนะครับ ซึ่งชุดรักษาโรคในนาข้าวนี่มีทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่ อันนี้คือชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ตัวนี้ นี่นะครับโกโบซินบวกอาวอนกาดนะครับ อันนี้เป็นชุดใหญ่เลยนะครับ ฉีดได้ถึง12ไร่ที่ใช้ในการรักษาเลยนะครับ ป้องกันก็12ถึง15ไร่ได้นะครับ เป็นชุดป้องกันกำจัด โรคทุกชนิดในนาข้าวนะครับ นี่เลยนะครับโกโบซินบวกฮาร์ดไลน์นะครับ ชุดเล็กชุดใหญ่ แล้วก็เพลี้ย จักจั่นสีเขียวนั้นนิโคนากันนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับเกษตรกรท่านใดนะครับ ก็พยายามออกไปตรวจแปลงหน่อย หรือตอนเช้าๆสังเกตดูถ้ามีน้ำค้างเยอะให้ออกไปดูแปลงนาข้าวของตัวเองนะครับ ว่ามีการระบาดมีของโรคเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาหรือไม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาบใบแห้ง ใบไหม้ใบจุดสีน้ำตาล ขอบใบแห้ง แล้วก็โรคใบสีส้มกันนะถ้ามีก็อย่างที่ผมได้แนะนำไปนะครับ ครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะได้ยาชุดนี้ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาเลยนะครับ แล้วก็สาขาหลักอยู่ที่บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนทางสื่อโซเชียลออนไลน์นะส่วนทางสื่อออนไลน์นะครับ ก็ที่แฮปปี้การเกษตร Channel ทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัย แล้วก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางแล้วก็ของอ้ายเต้าหนวดปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์แหกหมานพันธุ์ข้าวนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางที่สะดวกกันนะครับ หรืออยากจะมาเยี่ยมที่ร้านอยากมาปรึกษากับเฮียอุ๊ดนะครับ ก็มาที่บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการแนะนำสินค้าในการกำจัดโรคทุกชนิดในนาข้าวไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
The last that ever she saw him, carried away by a moonlight shadow, he passed on worried and warning.